เราคงเคยเห็นนี่นะจ๊ะการชวนบวช เอา sample sample นะ นี่ มีไหมพญานาคชวนบวช มีสิจ๊ะ นี่ อันนี้เราดูไปแล้วเมื่อวานนะ นี่ลูกเทวานะ ชวนบวช อยากเอาบุญเจ็ดพันลูกนี่เลย อืม นี่มาตอนหลับเลยเอาช่อดอกไม้กลิ่นหอมมาโบกเหนือร่างของท่านผู้มีบุญท่านนั้น เพื่อการละเอียดของท่านผู้มีบุญที่นอนหลับอยู่เนี่ยได้กลิ่นหอมมาเป็นทิพย์แล้วจะได้รู้สึกตัวขึ้นมา แล้วท่านลูกเทวาก็พรรณนาถึงคุณความดีที่จะได้รับจากการบวชครั้งนี้ จะได้บุญมีอานิสงส์มากมายขนาดไหน เมื่อการท่านผู้มีบุญได้ฟังอานิสงส์การบวชแล้วก็จะเกิดความยินดีอยากจะบวช เมื่อมีคนมาชวนบวช ในโครงการ เจ็ดพัน รูป เจ็ดพัน ตำบลนี้นะจ๊ะ นี่นะ มีไหมมีสิจ๊ะ อันดูเป็น sample นิดหนึ่ง นี่ อ๋อ พญานาคท่านนี้มีวิมานอยู่ในป่าหิมพานต์ ท่านก็ได้ใช้ทิพยจักษุมองมาที่โลก ก็ได้เห็นท่านผู้มีบุญท่านหนึ่งว่ามีคุณสมบัติที่จะบวชได้ จึงได้หายตัวแวบจากวิมาน มาขดตัวอยู่รอบรอบเตียงของท่านผู้มีบุญท่านนี้ จากนั้นก็โน้มส่วนศีรษะเข้ามาใกล้ๆแล้วก็พูดบอกข่าวบุญว่า มีการบวชเข้าพรรษา และการบวชนี้มีคุณอย่างไรนี่สำหรับกองพันสถาปนานะจ๊ะ จะได้ผลบุญอย่างไร แต่ตอนนี้ก็ยังทำหน้าที่อยู่นะจ๊ะเออ เพื่อโน้มน้าวใจให้ผู้มีบุญท่านนี้รู้สึกอยากบวช เออ ให้กายฝันกายละเอียดฟัง เมื่อใจของกายมนุษย์หยาบเห็นอย่างไม่รู้หยาบไปสวมสนิทกับกายเห็นอย่างไม่รู้ของกาย ฝันนะจ๊ะ ก็สื่อสารกันได้ ความรู้สึกก็เกิดขึ้น นี่จ้ะ โอ้ดีเนาะ นี่ดีนักขนาดเลยนี่ อืม นี่ก็อีกพญานาคหนึ่งดิ ที่อยู่ในเขตแม่น้ำบนโลก ซึ่งเป็นเขตที่ท่านดูแลอยู่ เดี๋ยวจากวิมานตอนอยู่ใต้น้ำขึ้นมาบนโลกมนุษย์ จากนั้นก็ไปหาผู้ชายที่มีคุณสมบัติจะบวชได้ที่มีคุณสมบัติจะบวชได้เลยนะ ถ้าไม่มีคุณสมบัติจะบวชได้ก็ไม่ไปนะ อ่า เอาตรงประเด็นนะจ๊ะ แม้มา เราก็ให้ไปทำหน้าที่เป็นกองเสบียง ที่ยังไม่มีคุณสมบัติอย่างนั้นนะจ๊ะ เออ ให้ไปรวย ไปทำหน้าที่กองเสบียง เมื่อเห็นผู้มีบุญแล้วก็ได้เลื้อยไปอยู่รอบเตียงผู้มีบุญท่านนั้นจากนั้นก็อธิษฐานจิตให้ดวงแก้วพญานาคตรงคอน่ะ เปล่งแสงมา ดวงแก้วก็เปล่งประกายมางดงามดูแล้วอบอุ่นมันกระจายไปทั่วบริเวณ แล้วพญานาคก็เริ่มพูดถึงคุณของการบวชให้กายฝันฟัง ไปท่านผู้มีบุญท่านนั้นรู้สึกอยากบวชจนทนไม่ไหวเลยนี่ อืมนี่นะจ๊ะ